สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีกลางทงกลางทาอีกแล้ววันนี้มาเก็บบักม่วงครับ มาอ่าน มาเบิ่งงัวน้ำแล้วก็มาเก็บบักม่วงน้ำนะครับได้เวลาเก็บแล้วบักม่วงจัดร้อยปลูกไว้อยู่คู่สระตั้งแต่พุ่นล่ะครับพี่น้อง มะม่วงมหาชนกเพิ่นว่านะครับห่อถุงไว้แล้ว สิเก็บเมื่อให้หลาน เอาไปบูมไว้ให้หลาน นะครับเอาพอเก็บแล้วพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับเก็บบักม่วงก่อนบัดนี้ บักม่วงมหาชนกสุกมาหอมหอมมันหวานนะพี่น้อง นี่ครับ กำลังดีเลยพี่น้องครับอ่ะ เก็บแล้วเด้อบักม่วงเก็บแล้วเด้อ นี่ มหาชนกนะครับ แล้วสิปลดถุงออกสิเก็บบัตร นี่ครับมหาชนกพี่น้องนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นกำลังเอางัวเขาคอก นะครับ แม่นเบิดละพี่น้องคนนะ ใส่ถุงไว้นี่แม่นเบิดนะครับ มะม่วงมหาชนก อืม นี่ครับ เข้าแกนเบิดละละ นี่เอาถุงออก <laughs> โอ้ อย่างหลายขนาดพี่น้องครับ มหาชนกนี่นะครับเอาเมื่อบ่ม ให้หลานหน่อยอยู่เฮือน นะครับ หลายหน่วยอยู่ นะครับต้นไหนน้อยได้พี่น้องแต่ว่าเต็มต้นเลยนี่ ต้นอื่นเพิ่นเก็บเขียนเบิดละตีคือใดบ่ทั้งพุ่น นะครับเบิดแล้วแต่ว่าทางนี้ยังหลายอยู่ นะครับ มีแต่หน่วยงามๆครับมหาชนกหอมๆ เดี๋ยวไปเบิ่งงัวก่อนบัดนี่ น้องปลากะน้ำบ่ทันหลายปานใดพี่น้องฝนตกว่าหันกะ แต่ว่าปลาน้อยปลาออกลูกใหม่หลายๆนะครับเดี๋ยวกล้องหน้าพี่น้องเบิ่งก่อนโอ้กล้องหลังพี่น้องเบิ่งก่อน นี่ครับพี่น้อง ปลาออกลูกใหม่หลายๆว่าสิเอาปลาเข็งลงมาน้ำมูมันอยู่ นะครับว่าสิเอาปลาเข็งลงมา อันเอามาไว้น้ำมูมันนะครับปลาเข็งแม่ไข่อยู่อยู่หนอง อยู่หนองในบ้านนะครับน้องอันที่จัดร้อยเลี้ยงไว้นะครับ มันยังนกน้อยเอาเฟืองให้มันบ่นกน้อย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งงัวก่อนพี่น้อง พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี มันทักทายมาว่างัวมีจักโตว่าซั่นเดี๋ยวพาไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อเฟืองก็อัดไว้ ปีหน้าสิได้อัดไว้หลายกว่าเก่าอยู่เฟืองนี่ โอ้พ่อกันอยู่บ่ล่ะพ่อ พ่อกันอยู่บ่น้อ พอดีอยู่บ่ ส้นกันแล้วตัวมาใหม่นี่ นี่ครับพี่น้องตัวเอามาใหม่ครับ นี่ตัวเอามาใหม่พี่น้อง ตัวนี้กับตัวนี้เนาะมาคู่กันใหม่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ นะครับสองตัวนี้ บ่เป็นแม่กับลูกเด้เพิ่นจับคู่ใส่กันซื่อๆนะครับมันก็คือจังคือจังแม่ลูกนั่นล่ะง่วนอยู่น้ำกัน อันนี้ยาหรือน้ำตัวนี้ โอ้นกน้อย เอาเฟี้ยงบ่นกน้อยทั้งนั้น สองสี่หกแปดเก้าเอาเก้าตัวพี่น้องเก้าหน้าเก้าหลัง นี่ละ เพิ่นว่า เลขเก้ามันงามก็เลยเอามันครบเก้าตัวแล้วพี่น้องครับงัวในคอกตอนนี้มีอยู่เก้าตัว นะครับเก้าหน้าเก้าหลัง มึงดูแมงวันคือจั่วมันคักนี่เบิ่ง อืม เออใครอยู่จับได้อยู่หูอยู่พี่น้อง จับหูอยู่หูอยู่ หิวน้ำบ่คือจังได มาเบิ่งทางหน้า มองปลูกหญ้าไว้กะนี่ครับพี่น้องหัวตะลง นะครับหัวตะลงหญ้าไว้ ประมาณ ไร่หนึ่งไร่กัวนะครับมองปลูกหญ้าประมาณไร่กัว นะครับปลูกหญ้าไว้เพิ่นนะครับนี่ให้เชฟใหม่มาปั่นเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ นะครับ อ้อมหัวน้ำเพิ่นสิอ้อมหัวเฮ็ดหน้าพร้อม โอ้แม่นี่ละกินหญ้าดี กินเฟี้ยงก็ดีแม่นี่แม่ม่านหน่อย <laughs> งัวกระโดนนะครับมารวมน้ำมูเพิ่น อีซาโลเล่ไล่เสือข่อยเป็นจังได ลูกสาวข่อย ซาโลเล่ไล่เสือน้อย ใช่ละอีแดงต้อยพูนอีแดงต้อยพี่น้องครับพูนเสียงกระดิ่งดังก้องแก้งก้องแก้งอยู่พูน อีแดงต้อย อันนี้แม่บักเถิกบ่นกน้อย แม่บักเถิกบ่ตัวนี้ แม่นเออแม่บักเถิกน้อยนั่นละนี่เด้บักเถิกน้อยนี่ เถิกบักเถิกน้อยยักเมาอยู่นี่ แม่บักเถิกน้อย อีซาโลเล่น้อยคือบ่กินเฟี้ยงน้ำหมูซุปนี่คือกินดีแต่โอ้คือมันคือดึงลงเหยียบเบิดแล้วนกเอ้ย มันดึงเฟี้ยงลงมาข้างล่างเหยียบเบิดแล้ว เอาอีหลาน้อยเนี่ยโอ้ยหายหลายโพดว่าจัก สนุกแต่มันเหยียบลง เอาดึกลาดึก สนุกแต่มันเหยียบใส่ขี่มันนั่นแล้ว หายหลายหลายอ่ะ
ก้อนเดียวนี่
ก็ก้อนเดียวนั่นละหมายถึงว่าทัวทัวคอกมันวะ
อืม
อืมเอามันดึง
ธรรมดาห้วยสองสามมาเลยนี่
โอ้ยก้อนเดียวกับพ่อแล้วเท่า
มันขึ้นดิ
อืม มันเสียนี่มัน
กินมันขึ้นสักอย่าง
มันสิเหยียบมันสิดึงลงไปเหยียบโพด พอแล้วพี่น้องว่าได้ซื้ออีกแล้วเด้อบาทเด้อเก้าตัวพอแล้ว <laughs> ปิดงบแล้วปิดงบแล้วโหดซิบแล้วบาทนี้อีหลีบาทนี้ <laughs> แล้วก็เห็นง่วงงามๆกับพี่แต่อยากได้มาเพิ่มนะครับพี่น้องนะแต่ว่าเบิ่งกำลังทรัพย์เจ้าของ เออเอาได้แล้วครับบ่เป็นหยัง นะครับเงินคำกำแก้วหาใหม่ นะครับว่าจะได้ง่วไปคอก นะครับ เงินเบิดสร้างมันนะครับจังหาเอาใหม่เพิ่นว่า ตอนนี้ก็ได้มาสะสมไว้เก้าตัวนะครับพี่น้อง นะ พอได้ออกแม่แพร่ลูก พอได้เป็นมูลเป็นมั่งไปในภายภาคหน้า นะครับพี่น้องเนาะเอา มานี่ดูบักเทิกหน่อย เอากินนี่ล่ะกิน เนี่ย อีซาโลเล่หน่อยนะครับไล่เสือกับบัก เถิกหน่อยมานี่ <laughs> มานี่มาจับแน่แล้วเร็ว มานี่มา อ่า นี่ละพี่น้องบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ สำหรับผู้มักเกษตรกรจานร้อยกะมักอยู่ดอก นะครับมักคือกันเกษตรกรนี่นะครับมักปลูกนั่นปลูกนี่มักเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่คือกันอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยนะครับโอ้ย นี่ครับบักเถิกหน่อยนี่ หนังเหลื่อมยบๆเลยครับพี่น้อง หนังหนาดีนะครับเนี่ยหนังเหลื่อมยับๆเลยบักทกหน่อยตัวนี้ครับสีแดงๆนี่ยักเมาอยู่นี่ แต่ว่าดึงเฟื่องออกจากห้างแล้วว่างั้น ตัวนั้นตัวเมียเนาะบ่ได้เนาะเออตัวขาวแต่เมียนตัวเมียบ่ได้ลืม นะครับที่เพิ่นมายืนเบิ่งว่างั้นนะครับ อีซาโลเล่นะครับแม่ มีมีงัวเถิกตัวเดียวพี่น้องครับเบิดคอกนะครับมีบักเถิกหน่อยสีสมสีแดงตัวนี้นะครับ มีบักเถิกหน่อยแดงตัวนี้ตัวเดียวครับนอกนั้น นอกนั้นมีแต่แต่งัวแม่นะครับเอา ออกแม่แพร่พันธุ์ไปหนาเด้อลูกเด้อพาพี่น้องมาเลาะทุ่งนามื้อนี้ ตอปอกำลังฟันปวก ฟันปวกให้ปลา พุ่น เดี๋ยวเสียปลาเข็งลงมาอยู่
ขั้นกลางใบแดง
ปลาเข็งอยู่อัน อยู่หนองอยู่อยู่เฮือนนั่น
กลางมาทำไง ขั้นเนื้อ
ฮะ
งัวงัวขั้นกลางมา
งัวบ่เออเขาจะเอิ้นงัวกลางซ้ำนี่ งัวกลางบ่แม่นงัวลาดบ่แม่นงัวนี่ งัวกลาง
เนื้อมันตัวใหญ่กว่านี้เนาะ
อืมคันงัวใหญ่นั่นเขาเจ้าเอิ้นงัวพันธุ์อันนั้น งัวใหญ่อันนี้งัวกลางบ้านเฮางัวลาดงัวกลาง
ขั้นขั้นกลางขั้น
เออ พันธุ์พอดีเลี้ยงเลี้ยงง่ายเขาเจ้าว่างัวแนวนี่ ไปไปเก็บบักม่วงก่อนค่ำเลยสิได้เข้าเมื่อได้บ้านนี่
ขั้นหาเบิดกัน หายากอยู่เลย
ไปเก็บบักม่วงก่อนอืมกินดีๆลูกอืม อืม อืมอีเขาหัก ไปเก็บบักม่วงก่อนบัดนี่ อืมเอากินกินกินไปเก็บบักม่วงก่อนเด้อ อ่ะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งทงเบิ่งท่าเบิ่งงัว นะครับก็สิไปเก็บบักม่วงเมื่อสันตัวบัดนี่นะครับ มหาชนกนะครับเก็บเมื่อโบมไว้ให้หลานนี่ครับตัวมาใหม่นะครับพี่น้อง หุ่นห้างดี นะครับสวยดีสูงสูงนะครับพี่น้อง ว่ามันสูงกว่าหมู่บ่ล่ะอยู่ในคอกตัวนี้ ตัวมาใหม่เอามาเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยนะครับพี่น้องนี่ สองตัวนี่นะครับ ตัวนี้กะ งัวประมาณ ได้สามลูกแล้วครับตัวนี้ เออ นี่ครับพี่น้องอ่ะ เอา ไปเก็บบักม่วงก่อนบัดนี้กินลูกกินกินเออ นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศกลางทุ่งกลางท่ามายามใดก็มีแห้งใจพี่น้องนะครับ สำหรับคนมักทงไห้ทงหน้าคือจันหลอย นะครับพี่น้องออกมาทงไห้ทงหน้ารู้สึกว่ามีความสุข ความสุขทั้งกายทั้งใจพร้อมละพี่น้องนะครับอากาศก็ปลอดโปร่งหายใจสะดวกสบาย นะครับเบิ่งทงไห้ทงหน้าเนี่ยไปโอ้ยมีแห้งหูมีแห้งตา นะครับ <coughs> อ่ะเก็บบักม่วงตัวบัดนี่ค่ำแล้ว ครับ <coughs> ขันได้ออกมาทงหน้ามีแห้งแล้วตัวพี่น้องปานผู้เฒ่าผมได้เดี๋ยวนี้ <laughs> เฮ้อเฒ่าแล้วบ่สนอก <laughs> <laughs> พุ่น ถ้าพุ่นฟันปลาฟันปวกให้ปลาอยู่นะพุ่น ครับฟันปวกให้ปลาผู้เฒ่าเพิ่น เกลือปลา ปลาในหนองก็มีแต่ลูกมันล่ะพี่น้องลูกมันออกมาใหม่ตัวใหญ่ก็กินแน่นละนะครับ นี่มหาชนก ลูกโตๆ เก็บบักม่วงมือเดียวพี่น้องอีกมือหนึ่งถือกล่องครับ <laughs> นี่ครับหน่วยใหญ่ๆงามๆหอมๆพี่น้องเอ้ย นี่ สุกแห้งหอมครับบักม่วงมหาชนกนี่แห้งสุกแห้งหอม เอาพอแล้ว สองสี่หกเจ็ดหน่วยพอแล้วนะครับเอาละเอาซ้ำนี่ละตัวนี้ก็จงไว้ให้เพิ่นกินน้ำ นะครับจงไว้เพิ่นน้ำเฮาก็เอาเขาเมื่อในบ้านน้ำนะครับได้เจ็ดตัวเอาโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละไปก่อนไปก่อน มหาชนก มหาชนกหอมหอมมันหวาน โอเคพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละครับขอบคุณได้หลายไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วพอกันไหมคลิปหน้าครับเมื่อนี้ออกมารอทุ่งนานะครับหลังจากที่ อ่าเมื่อวานนี่เลี้ยง เลี้ยงยังก่อเลี้ยงกันแกงเห็ดละโงกผู้เฒ่าสลอง สลองซับ หนึ่งแสนซับได้รับโล่จาก YouTube เมื่อวานเนี่ยนะครับโอ้สุดยอดเลยมวนขนาดพี่น้องเลย นะครับผู้เฒ่ามากินเต็มศาลากลางบ้าน นะครับเสียงเจ้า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 อยู่นะครับอ่าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับ จารย์หลอยได้สลองโล่นะครับ โล่เงินจาก YouTube นะครับครบแสนซับแสนคนติดตามนะครับแต่ว่าก็เลยมาหลายแล้วล่ะนะครับแสนแสนพันแล้วล่ะแสนห้วยแสนจักพันบุนี่ ว่ามันสิแสนหมื่นละบ่เฮ้ยจังไดนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ฮะขอบคุณหลายๆพี่น้องครับที่ติดตามคือเก่าคือเดิมอยู่ตรงหน้านะครับมาเบิ่งงัวแล้วก็มาเก็บบักม่วงครับพี่น้องเอ้าคลิปนี้ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณครับไปแล้ว